When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be gone. I'll be gone.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing กล่องใหม่นะฮะ และก็อาจจะถือว่าเป็นลายใหม่ของทาง Bandai เลยก็ได้นะฮะ MSZ นะฮะ ศูนย์ศูนย์หก ZETA Gundam ครับ จะเป็นลายใหม่นะฮะ คือ Gunpla Evolution Project นะครับ ซึ่งเจ้า Gunpla Evolution Project เนี่ย ก็จะเป็นการทำสัดส่วนใหม่นะฮะ รวมถึงจุดขยับใหม่นะฮะ ที่จะเริ่มต้นในส่วนของ High Grade นะฮะ Master Grade ไปจนถึง Perfect Grade ในอนาคตเลยนะฮะ แน่นอนครับว่าเราอาจจะได้เห็น Perfect Grade ตัวเดิมนะฮะ ที่ทำมาเป็น Gunpla Evolution Project ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอช จี ยู ซี นะฮะ ในลำดับที่สองร้อยสามนะฮะ Zeta Gundam นี่ก็เป็นด้านข้างกล่องนะฮะ ก็ Zeta Gundam ก็ทำมาหลายรูปแบบแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น High Grade Perfect Grade รวมถึง Real Grade นะฮะ ที่หลายเสียงค่อนข้างจะไปในทางที่ว่ามันหักง่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าปรับเปลี่ยนเป็นยานใน Gunpla Evolution Project อันนี้เนี่ย จะสวยงามแค่ไหนนะฮะ อาวุธนะครับ ก็มีมาให้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะบอกเป็นกิมมิคของจุดขยับนะ ก็โอเค เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นจุดขยับที่กว้างมากกว่าเดิม ก้มได้มากกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะฮะ เขียนเป็น Evolution Point Action ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะ สำหรับกล่องนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เยน แล้วก็มีรูป ดี โอ มานี่ผมไม่แน่ใจว่า ดี โอ นี่จะเป็น Evolution Project กับเขาด้วยหรือเปล่า โอเค แกะกล่องพร้อมกันเลยครับ เรามาเห็นกันสดๆ ตามธรรมเนียมครับ เรามานับถุงกันก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง ค่อนข้างใหญ่นะฮะ อันนี้ สาม สี่ มีสี่ถุงนะฮะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีป้ายคำเตือนแล้วก็คู่มือเช่นเดียวกันนะ อันนี้คู่มือ เรามาดูคู่มือกันก่อนเลยดีกว่า คู่มือก็ยังเป็นแผ่นพับเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนับแผงนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ก็เท่าที่ดูนะฮะจะเป็นการทำแผงใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่า ไม่มีแผงที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนเนี่ยใช้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สติกเกอร์นะฮะ เอ่อเท่าที่ดูไม่มีแผงเบิ้ลนะ โอเค เท่าที่นับตรงนี้คร่าวๆก็สิบแผงนะครับ โอเค ขั้นตอนการต่อนี่ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผงกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เป็นอันว่าทั้งหมดนะฮะ เป็นแผงที่ทำขึ้นมาใหม่เลยนะฮะสำหรับ Zeta เอ่อ Project Evolution ตัวนี้นะฮะ ก็แผง A นะฮะ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีเขียวที่เป็นของลูกตานะฮะ สีเหลืองแล้วก็สีเหลืองออกเข้มๆเป็นแนวสีส้มนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของปลายโล่นะฮะ นี่ก็จะเป็นเท้านะครับ แล้วก็จะมีเขา มีในส่วนของต้นคอนะฮะ โอเคครับ แผง A ครับผม แผง บี หนึ่ง นะฮะ ก็จะมาในส่วนของอันนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของโครงเอ่อเกาะขานะฮะ กระโปรงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนของชิ้นส่วนเกาะทั้งหมดตรงนี้ก็น่าจะเป็นหัวนะฮะ แล้วก็แผง บี สอง นะครับ ก็จะตัดมาตรงส่วนนี้นะฮะของ บี สอง และนี่ก็คือแผงของ บี หนึ่ง และ บี สอง ครับผม แผง ซี หนึ่ง นะฮะ แผง ซี หนึ่ง จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนะฮะ จะเป็นในส่วนของเอ่อเกราะไหล่นะครับ แล้วก็ส่วนของ beam rifle นะฮะ แล้วก็เป็นแผง ซี สอง นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนเบิ้ลของส่วนนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันครับผม แผง D นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Backpack Wave Rider นะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาวุธ beam เช่นกันนะครับ ลวดลายก็ถือว่าธรรมดานะสำหรับผมนะ โอเคครับ แผง D ครับ แผง อี หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนโครงนะฮะ จะมาในส่วนของสีเทานะครับ แล้วก็แผง อี สอง นะฮะ จะเป็นส่วนนี้นะฮะของแผง อี หนึ่ง นะครับ ที่เป็นเบิ้ลออกมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงที่สำหรับแปลงเป็น Wave Rider นะฮะ แผง อี หนึ่ง และ อี สอง ครับ แผง พี ซี ครับ Beam Saber สติกเกอร์ฟลอยครับผม โอเคครับ แล้วนี่ก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดนะฮะของ Zeta Gundam ในส่วนของ Evolution Project นะครับ เท่าที่ดูนะฮะก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ทำมาใหม่ของ Zeta Gundam ตัวนี้นะครับ แต่ว่าลวดลายเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ โอเคแล้วสำหรับการ unboxing กล่องนี้เนี่ยผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบต่อนะฮะให้เพื่อนๆมาดูนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับลายใหม่ของทาง Bandai ตัวนี้นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ